สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 024285888
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดง เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับคุณลูกค้า เรียนกันแบบนี้ครับวันนี้นะครับก็สบายๆนะครับ แล้วก็ผมนะครับอยู่ที่โชว์รูมพระประแดงนะครับคุณลูกค้า วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาพูดคุยนะครับกับทางคุณลูกค้านะครับที่เป็น FC ในช่อง Bruno Best Channel นะครับ BRUNO FORD Channel นะครับกับ ตัวที่อยู่ข้างผมนะครับที่เป็นกิมมิคนะครับที่เอามาอยู่ใน คลิปนี้ด้วยนะครับกับเจ้าข้างผมคันนี้นะครับจะเป็น Everest นะครับ Wildtrak 4x4 10 AT นะครับ Bi-Turbo นะครับคุณลูกค้าแล้วคันนี้นะครับมีความพิเศษเลยอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องสีนะครับเป็นสีส้มนะครับ Sedona Orange นะครับเป็นอีกหนึ่งสีพิเศษนะครับมีการบวกราคาค่าสีเพิ่มเข้าไปอีก 12,000 บาทนะครับซึ่งราคาสุทธิของเจ้าคันนี้จะอยู่ที่ 1,949,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นเลยนะครับ พูดโปรโมชั่นก่อนเลยครับคุณลูกค้าก่อนจะไปบ่นกันไปฟังกันนะครับ ก็โปรโมชั่นนะครับสำหรับคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ผมจัดให้เลยครับ ส่วนลดที่ 120,000 บาทครับคุณลูกค้านะครับท่านใดกำลังมองหา เอเวอเรสต์นะครับ Wildtrak อยู่พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับเจ้าคันนี้มาครับวันนี้ก็ในเบื้องต้นนะครับ ก็อยากจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ตัว เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะครับ ซึ่งอย่างที่คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ด้วยณปัจจุบันเองนะครับ ตัว ไฟแนนซ์นะครับหรือว่าหนี้สาธารณะนะครับที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับณปัจจุบันเลยนะครับ เป็นขาลงนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ไฟแนนซ์เองเนี่ยก็ค่อนข้างซีเรียสและก็เคี่ยวนะครับในเรื่องการพิจารณานะครับการปล่อยสินเชื่อให้กับทางคุณลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นอย่างในรุ่นตัวนี้นะครับท่านใดที่สนใจอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยว่าสามารถดาวน์ที่ 20%ขึ้นไปหรือ 25%นะครับจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เพื่อให้ผ่านการพิจารณาของไฟแนนซ์ง่ายขึ้นนะครับ แต่สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการดาวน์ต่ำกว่านี้นะครับ สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ผมบอกแล้วว่าเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเคส by case นะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับเป็นการดาวน์ที่ 20%ขึ้นไปนะครับหรือ 25%เลยหรือมากกว่านั้นจะเป็นเรื่องที่ดีมากครับคุณลูกค้านะครับแล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งอย่างครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD Channel ของผมไปด้วยนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ จาก Ford พระประแดง ยินดีให้บริการทุกท่านครับ แล้วก็ผมขึ้นเบอร์แล้วก็ QR code ไลน์ไว้แล้วนะครับ ท่านใด สนใจ Ford ในรุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Everest นะครับหรือ Ranger เองก็ตามสามารถโทรมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับผมมีโปรโมชั่นเด็ดๆ จุกๆ รอทุกท่านอยู่อย่างแน่นอนครับก็ไม่ได้มีอะไรมากครับวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องไฟแนนซ์นะครับว่าลูกค้าหลายท่านนะครับทักมาสอบถามกันเยอะมากว่าผมเองจะผ่านเงื่อนไขไฟแนนซ์ไหมจะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้หรือเปล่านะครับเรียนกันแบบนี้ครับการจัดไฟแนนซ์นะครับคุณลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นอาชีพข้าราชการนะครับประกอบธุรกิจค้าขายนะครับมีหน้าร้านหรือเป็นออนไลน์นะครับหรือจะเป็นฟรีแลนซ์นะครับผู้รับเหมา ทุกอาชีพนะครับผมเรียนตามตรงว่าสามารถออกรถได้นะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยยังไงทักมาพูดคุยกันก่อนนะครับก็คุณลูกค้าติดขัดปัญหาตรงไหนขออนุญาตให้แจ้งกับผมตามตรงนะครับเพื่อให้ทางเราเนี่ยจะได้ช่วยคุณลูกค้าในการหาทางออกได้นะครับเพราะผมเน้นย้ำเลยนะครับว่า ด้วยตัวผมเองนะครับเป็นเซลล์นะครับผมยืนอยู่ข้างคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับแต่ขอข้อมูลอันเป็นจริงนิดหนึ่งเพื่อให้ผมเนี่ยจะได้ปรึกษากับทางไฟแนนซ์เพื่อหาทางออกให้คุณลูกค้าได้นะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่แจ้งข้อมูลอันเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาผมส่งเคสไฟแนนซ์ไปแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะมาแก้ไขมันค่อนข้างยากนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนกันไว้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจใน Ford รุ่นไหนตัวไหนก็แล้วแต่นะครับทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับกับเบอร์ 092-378-9472 นะครับเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงและทาง Ford พระประแดงเรานะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Ford เลยนะครับคุณลูกค้าและสิ่งที่ทาง Ford พระประแดงเราให้นะครับกับทางคุณลูกค้านะครับที่ออกรถนะครับกับทาง Ford พระประแดงนะครับสุดพิเศษเลยนะครับล้างรถฟรี 60 ครั้ง 5 ปีคุณลูกค้าถ้าอยู่แถวย่านพระประแดงหรือละแวกใกล้เคียงนะครับนำรถเข้ามาได้เลยล้างฟรี 60 ครั้งครับ 5 ปีนี้คุณลูกค้าล้างได้เลยครับจะเอาแบบไหนถึงไหนก่อนก็ว่ากันไปครับคุณลูกค้าแล้วก็ในเรื่องของการบริการของ มาตรฐานอู่สีนะครับของเราเองเนี่ยมีอู่สีที่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเป็นชั้นนำเลยนะครับในแบรนด์ของ Ford นะครับทำให้รถที่เข้ามา service หรือเข้ามาเคลมในเรื่องเกี่ยวกับตัวสีเนี่ยค่อนข้าง เนียบเลยนะครับผมบอกแบบนี้เลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เกี่ยวกับการนำรถเข้าเคลมนะครับหรืออยากจะได้เป็นแคมเปญพิเศษนะครับที่จัดให้กับทางคุณลูกค้าในแบบไหนก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับที่ผมเรียนแจ้งนะครับคุณลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนี้นะครับการจองนะครับสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับคุณลูกค้าก็คือเงินจองของคุณลูกค้านะครับทุกบาททุกสตางค์จะถูกโอนเข้าเบอร์บัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับไม่ได้เข้าในนามบุคคลนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำเลยนะครับแล้วก็เนี่ยปลอดภัยหายห่วง 100% ครับเรียนกันแบบนี้เลยไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่เหนือใต้อีสานออกตกนะครับเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านด้วยครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าไม่ต้องเดินทางมากรุงเทพครับขอให้แจ้งเจตจำนงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจัดส่งไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยครับอันนี้คือความพิเศษเลยนะครับและความอำนวยการ เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับทางคุณลูกค้าเลยไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็ตามนะครับ หรือท่านใดกังวลว่าออกรถกับทางพระประแดงแล้ว แต่ผมอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงครับ เรามีบริการส่งให้ถึงหน้าบ้านด้วย เพียงแต่คุณลูกค้าแจ้งเจตจำนงมาได้เลยนะครับ หรือถ้าสนใจนะครับโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 092-2610523 นะครับผมขึ้นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ QR code ไลน์ไว้ให้แล้ว ยังไงสนใจทักมาพูดคุยกันได้เลยครับ ซื้อขายกับผมนะครับ อย่างที่แจ้งเลยตรงไปตรงมาครับ ผมนับถือทุกท่านนะครับ เหมือนญาติคนหนึ่งนะครับ ผมบอกแล้วว่าแคมเปญที่ผมจัดให้สิ่งไหนถ้าได้นะครับ ผมเรียนตามตรงนะครับ แต่ถ้าสิ่งไหนให้ไม่ได้หรือว่า สามารถลดหลั่นได้นะครับ ผมก็จะแจ้งลูกค้าตามตรงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำเลยนะครับ ทักมาบอกก่อนได้ครับคุณลูกค้าไม่จำเป็นที่จะต้องออกรถกับผมนะครับ ยังไงทักมาพูดคุยนะครับ สอบถามหรือทักมาเล่าในสิ่งที่คุณลูกค้าคิดว่ามันเป็นเรื่องหนักใจโทรมาปรึกษากันได้ครับ เพราะว่าด้วยตำแหน่งของผมมันคือที่ปรึกษานะครับผมเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณลูกค้าได้เลย ไม่มีปัญหาเลยครับ เรื่องนี้ยังไม่พร้อมจะออกตอนนี้แต่มี plan ดูไว้ โทรเข้ามาพูดคุยก่อนได้ครับ สอบถามได้เพราะบางลูกค้าหลายท่านนะครับ ที่ผมเจอมาบางท่านเองเนี่ยยังสงสัยตัวเองอยู่นะครับว่าชอบในรถเวทรุ่นนี้ แต่การใช้งานเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมก็จะสอบถามลูกค้าก่อนว่าคุณลูกค้าเนี่ยต้องการใช้รถประเภทไหน ความต้องการความชอบอยู่ในประมาณไหนนะครับ เพื่อที่จะแนะนำตัว product ของทาง Ford เราให้ถูกจริต แล้วก็ถูกใจกับทางคุณลูกค้านะครับ แล้วตอบโจทย์กับการใช้งานด้วย อันนี้คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ โทรมาได้เลย ผมแจ้งได้แบบนี้เลยนะว่าตอนนี้นะครับที่ Ford พระประแดงของเรานะครับ มีโปรโมชั่นเด็ดเผ็ดมันมากครับในหลาย ๆ รุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น Ranger นะครับหรือ Everest เองก็ตามนะครับ ส่วนลดผมบอกได้เลยครับ หลักแสนนะครับเป็นแสนส่วนลดหลักแสนเลย หรือท่านใดที่ชอบดอกเบี้ยนะครับ0%ผมทำดอกเบี้ยได้นานสุดถึง 5 ปีเลยครับ เพียงคุณลูกค้าดาวน์ 25%อย่างเจ้าข้างหลังผมคันนี้นะครับ Wildtrak 4x40 AT Bi Turbo สี Sedona Orange ด้วยสีพิเศษนะครับ คันนี้ผมให้ส่วนลดไปเลยนะครับคุณลูกค้าที่ 120,000 บาทนะครับ ราคาค่าตัวรวมสีพิเศษแล้ว 1,949,000 บาท หรือท่านใดที่รับชม Ford ในหลาย ๆ ช่องทางนะครับ หรือดูในช่องของทาง BRUNO FORD เองก็ตามนะครับ แล้วชื่นชอบ ในเรื่องชุดแต่งนะครับ ผมจัดฟรีชุดแต่งให้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น part รอบคันนะครับ แล้วก็ตัวชุดล้อแม็กด้วยนะครับ ผมมีแถมให้กับทางคุณลูกค้าเลยท่านใดที่สนใจนะครับ ผมบอกได้เลยว่าต้องรีบครับ เพราะว่ารถแต่ละคันนะครับแคมเปญที่จัดให้นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ ไม่สามารถทำได้ทุกคันนะครับ ยังไงสนใจรุ่นไหนตัวไหนนะครับ ทักมาพูดคุยกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Ranger ที่เป็นใน weight ล่างอย่างพวกตอนเดียวนะครับ cab 4 ประตูนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว high ขึ้นมาหน่อยนะครับใน Ranger อย่างพวก Wildtrak Stormtrak เองก็ตามนะครับ หรือจะเป็นตัว segment ที่เหนือเลยนะครับในพวก Raptor เองก็มีนะครับ หรือท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับอเนกประสงค์ใช้งานสมรรถนะเยี่ยมนะครับ พลาดไม่ได้เลยครับกับรุ่น Everest นะครับ เรามีตั้งแต่รุ่น 10 นะครับ Sport Sport บวกแพ็คนะครับไทเทเนียม4x2 4x4 แล้วก็ตัวเหนือสุดก็คือ Wildtrak นะครับรวมถึงในตัวเรื่องเครื่องยนต์ที่เป็นตัว V6 ด้วยนะครับ V6 นะครับในรุ่น Ranger Wildtrak ก็ดี หรือจะเป็นตัว Everest Platinum นะครับที่เป็น V6 Diesel เองก็ดีนะครับช่องผมนะครับสามารถโทรมาสั่งจองได้นะครับอย่างที่เรียนแจ้งเลยว่า Everest Platinum เนี่ยมันถูก ให้มีการจับจองผ่านระบบนะครับช่องผมเองนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสั่งจองได้ครับในสำหรับลูกค้าที่สนใจในรุ่น Everest Platinum V6 นะครับผมยังรับสั่งจองอยู่นะครับที่ไหนหาไม่ได้ที่ผมหาได้ครับเพียงแต่คุณลูกค้ายกหูหาเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ครับโอเคครับคุณลูกค้านะครับก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องการจัดไฟแนนซ์ต่างๆหรือว่าท่านใดที่สนใจนะครับในรถ Ford นะครับแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดและเห็นคลิปของผมจากทางนี้หรือว่าท่านใดที่เป็น FC นะครับในช่อง YouTube ของทาง BRUNO FORD ของผมเองก็ตามนะครับผมยังไงโทรเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ 092-2610523 ผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์พร้อม QR Code Line รอพร้อมเสิร์ฟให้แล้วครับคุณลูกค้าสนใจรุ่นไหนตัวไหนโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆรอทุกท่านอยู่เลยครับจะได้เป็นส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษนะครับหรือจะเป็นฟรีชุดแต่งขอเพียงแต่คุณลูกค้าทักมาได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะครับมีหลากหลายอัตรานะครับเพียงแต่คุณลูกค้าแจ้งมาเลยครับว่าอยากผ่อนที่ rate กี่ปีกี่ปีนะครับหรือดาวเท่าไหร่นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมทำข้อมูลส่งให้เลยนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจเลยหรือท่านใดก็แล้วแต่นะครับที่เคยออกรถ Ford ไปแล้วแต่ไม่ได้ออกกับผมก็ตามนะครับและชื่นชอบในเรื่องชุดแต่งก็สามารถโทรมาพูดคุยสอบถามได้ครับผมมีราคาพิเศษให้กับทางคุณลูกค้าด้วยนะครับอย่างที่คุณลูกค้าทราบว่า part ชุดแต่งเนี่ยค่อนข้างมีเยอะมากครับใน Ford ที่เป็น Ranger และ Everest เราแล้วก็เป็นชุดแต่งที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปเลยว่าการตกแต่งมันคือการ custom ครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าดูเป็นแนวทางได้เลยนะครับที่เหลือโทรมาปรึกษากับผมได้เลยนะครับผมมีคำแนะนำนะครับแล้วก็ part ชุดแต่งที่เป็นชุดใหม่ๆอัปเดตให้กับทางคุณลูกค้าได้รับทราบเลยว่าตอนนี้ ชุดแต่งณปัจจุบันมีรุ่นไหนตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับแล้วคุณลูกค้าสนใจในรุ่นไหนตัวไหนก็สามารถแจ้งได้สามารถโทรยกหูหาได้ครับคุณเบสผมอยากได้หน้ากระจังหน้าตัวนี้อยากได้ part ตัวนี้นะครับมันใส่กันได้ไหมใส่ออกมาแล้วสวยไหมหรือว่าใช้งานได้จริงไหมโทรเข้ามาปรึกษาได้ครับตรงนี้ผมมีข้อมูลมีคำตอบให้กับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิว ไม่ใช่คลิปการรีวิวมันคือคลิปการพูดคุยนะครับสนทนานะครับฉันมิตรระหว่างตัวผมนะครับและทาง FC นะครับที่เป็นลูกค้าในช่อง BRUNO FORD ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันครับว่าผมจะพาไปเจอกับ Ford รุ่นไหนตัวไหนและแคมเปญดีๆพิเศษพิเศษแบบไหนอีกที่ Ford พระประแดงครับเพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ